ท่ามกลางมหาสมุทรอันเวิ้งว้าง ที่คลื่นคำรามและพายุซัดกระหน่ำมนุษย์โบราณเชื่อว่า มีสิ่งมีชีวิตลึกลับซ่อนตัวอยู่ท่ามกลางโขดหินและเกาะร้างสิ่งมีชีวิตนั้น คือไซเรนอสูรครึ่งหญิงครึ่งสัตว์น้ำผู้มีเสียงเพลงไพเราะราวกับมนต์สะกดตำนานเล่าขานว่าเสียงของพวกเธองดงามจนกะลาสีไม่อาจห้ามใจได้ หากได้ยินเพียงครั้งเดียว เรือก็จะเปลี่ยนทิศล่องเข้าสู่โขดหินและพินาศไปต่อหน้าต่อตาแต่ความน่ากลัวของไซเรนไม่ได้อยู่เพียงเสียงเพลงบางตำนานบอกว่า เบื้องหลังใบหน้าที่งดงาม กลับซ่อนร่างที่น่าสะพรึง มีกรงเล็บยาวและฟันแหลม พร้อมจะฉีกเหยื่อเป็นชิ้นเขาเรื่องเล่าที่โด่งดังที่สุดเกี่ยวข้องกับวีรบุรุษโอดิซิอุสในมหากาพย์โอดิสซี เพื่อเอาตัวรอดจากไซเรน เขาสั่งให้กะลาสีใช้ขี้ผึ้งอุดหู และให้ผูกตัวเองกับเสากระโดงเรือ เพื่อจะได้ยินเสียงนั้น โดยไม่หลงตามไปสู่หายนะเมื่อกาลเวลาผ่านไป ภาพของไซเรนก็ผสมผสานเข้ากับตำนานเงือกสาวที่ผู้คนรู้จัก บางเชื่อว่าพวกเธอคือสัญลักษณ์ของความรักและความโรแมนติกแต่ในเงามืดของตำนานดั้งเดิม ไซเรนคือสัญลักษณ์ของความงามที่แฝงอันตรายตำนานไซเรน จึงไม่เพียงเล่าถึงสิ่งมีชีวิตปริศนาแห่งท้องทะเล แต่ยังเป็นเครื่องเตือนใจว่าเสียงที่ไพเราะที่สุดอาจเป็นเสียงที่นำพาเราไปสู่ความตายได้เช่นกัน